ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำไฮยีนเอ็กซ์เพรสวอช
เอาเรื่องนี้ไปดูวงดนตรีกับความมันเป็นเหตุยังไงไปดู
สวัสดีครับ ผมนายประนตงามสุข เป็นเจ้าของดนตรีโฟร์โมสมิวสิกนะครับ ได้มีโอกาสได้ไปเล่นงาน เราก็เล่นดนตรีกันไปเรื่อย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง นี่คือวงดนตรี วงดนตรีกำลังมีปัญหา อะปัญหาอะไรอะกำลังมันเลย ก็เล่นตั้งแต่หัวค่ำยันดึกคนเดินกลับบ้านหมดแล้วจะเลิกเท่าไหร่ ไอ้ข้างหน้าก็ไม่ยอมให้เลิก เหลือไม่กี่คนเนี่ยเต้นกันอยู่นั่นน่ะ อ้าวมันยังมันอยู่จะเลิกได้ไงยาวไปยาวไป เหลืออยู่5-6 คนเนี่ยนะ เฮ้ย5-6 คนก็มันได้ โอเค ถ้าพี่ต้องการอย่างนี้งั้นจัดไป ฮ่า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 
เลิกแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 มันต้องเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะทำไมไม่ร้องต่อล่ะ จะร้องต่อทำไมอ่ะก็เลิกแล้วไงเข้าใจไหม
เลิกแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ
โอ้โห วงดนตรีนี่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงครับแขกข้างหน้าไม่ยอมเลิกก็เลยบอกในเพลงว่า
เลิกแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ
นึกว่าจะร้องเพลงเลิกแล้วค่ะแต่แกร้องเลิกแล้วค่ะแล้วเลิกจริงๆเล่นเอา5-6 คนข้างหน้านี่เหวอไปเลยกะจะเต้นเลิกแล้วค่ะให้เต็มเพลงซะหน่อยอ้าวเลิกจริงๆโอ้ยวงนี้หามุกจบได้แสบจริงๆ
เลิกแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ
แล้วก็เลิกจริงๆเลยอะครับสุดยอดเลยพี่
สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่
เลิกแล้วค่ะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ไอ้เสียลมเลยอ่ะ
แขกส่วนใหญ่ก็กลับกันหมดแล้ว เหลือแต่คนเต้นไม่กี่คนครับที่ยังเต้นอยู่หน้าเวที ผมก็ไม่รู้จะหาวิธีเลิกยังไง ที่ให้เจ้าภาพไม่ต้องขัดใจกับเรา เราก็เลยเล่นเพลงเลิกแล้วค่ะครับ ท่อนคำว่าเลิกแล้วค่ะปุ๊บเราก็ทำการจบทุกอย่างเลยครับ เลิกแบบเลิกจริง ๆ แล้วเก็บของกลับบ้านครับ
ถือว่าจบได้สวยนะสุดยอด
ขอขอบคุณคุณประนตงามสุขเจ้าของวงดนตรีโฟร์โมสมิวสิกจังหวัดสมุทรสาครเรื่องเลิกแล้วค่ะ
เรื่องนี้ไปดูเด็กแว้นอนาคตโชติช่วงชัชวาล
สวัสดีครับ มัธนวัฒน์นะครับ น้องเขาได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไป3คนนะครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแว้นไว้กระต่ออ้อสามคนเอารถแต่งมาขับวนกลางสายฝนแบบนี้ดูสิปาดยางให้บางเหมือนจักรยานปาดเบาะปาดอ่านอลังการเต็มยศ อ้าวแล้วทำไมจอดล่ะฝนมันตกอะมันดับครับลุงอ้าวแล้วยังไงอะเดี๋ยวผมสตาร์ทใหม่มันก็ติดครับอ๋อเหรอไหนสตาร์ทเด้อ้าว อ่ะ สตาร์ทเต้นเต้นอ่ะเฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดติดติดไฟติดติดไหม้แล้วโอ้โหบรรลัยแล้ว เอาดูหนีหมดเลยปล่อยให้รถโดนไฟเผาอยู่คนเดียวได้ยังไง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 ฮะโอ้โห เอายังไงเอาเสื้อเอาถอดเสื้อมาดับเลยเอา ดับได้ไหมได้ไหมโอ้ย เอาลุกใจเลย ทำยังไงดีเนี่ยเอา อ้าวนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็โยนอะไรเข้าไปครับนั่นโอ้พยายามด้วยความสิ้นหวังมากเลยแล้วมอเตอร์ไซค์ไฟลุกนี่ไม่ได้ดับกันง่ายๆนะยิ่งเอาน้ำสาดเนี่ยยิ่งลุกครับโอ้โห หมดหวังแล้วไอ้หนูไหม้ทั้งคันแล้ว ใจเย็นหนูเดี๋ยวลุงดับให้โอ้โห มอเตอร์ไซค์ไฟลุกอะไรก็ดับไม่ได้นอกจากถังดับเพลิงอย่างเดียวเฮ้ยเราต้องรู้จักอริยสัจสี่เหตุเกิดที่ไหนก็ดับมันตรงนั้นนี่เราก็เอาผ้าไปฮุบ ตรงที่มันเกิดซะมันไม่มีอากาศมันก็ลุกไม่ได้แล้ว แล้วที่เหลือนะก็เอาน้ำดับเล็กน้อยก็จบ เนี่ยทำอย่างนี้ลูกเห็นไหม ฮุบก่อนฮุบปุ๊บไม่มีอากาศไฟดับปั๊บที่เหลือก็ดับง่ายแล้วลูกเนี่ยเหลือนิดๆหน่อยๆดับไป เอาน้ำสาดไปเห็นไหม จบ โอ้โหพี่สุดยอดจริงๆอันดับแรกเลยนะพี่ต้องมีปัญญารู้แจ้งเรื่องมอเตอร์ไซค์ก่อนอันดับที่สองพี่ต้องมีความกล้าเอามือหุ้มผ้าไปอุดตรงที่จุดกำเนิดไฟโอ้โหพี่คนนี้สุดยอดมากครับ โอ้ขั้นตอนนี้ครับต้องมีสติจริงๆเลย พอดับเสร็จแล้วก็ยืนอยู่เหมือนตัวเองไม่มีความสำคัญเท่าไหร่แต่ความจริงเนี่ยนะพี่ได้สุดยอดจริงๆเคยเห็นมอเตอร์ไซค์ไฟลุกมาหลายคันแหละครับไม่มีใครเคยดับได้เลยเพิ่งมีพี่เป็นคนแรกคนเดียวที่ทำได้โดยไม่ใช้ถังดับเพลิงโอ้โหพี่นี่ทั้งเก่งทั้งกล้าจริงๆ
เก่งเธอเก่งก็เก่ง
นักกล้าเธอกล้าก็กล้านะเธอทั้งกล้าทั้งเก่งจริงยกนิ้วให้เธอยกให้เธอให้เธอผู้เดียว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เกิดประกายไฟติดขึ้นมานะครับที่ตัวเครื่องนะครับทำให้ไฟลุกท่วมผู้ใหญ่ใช้ผ้าชุบน้ำแล้วเอามาดับไฟจนไฟดับนะครับมอเตอร์ไซค์นั้นเสียหายเกือบทั้งคัน
พี่นี่สุดยอดจริง ๆ เลยนะ ขอปรบมือให้เลย
ขอขอบคุณ คุณมัทธนวัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราช เรื่องเด็กสตาร์ทรถไฟลุก
ให้แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ